ให้ทำการรับค่าจำนวนเต็ม นะคะจากผู้ใช้นะคะ สองค่าให้เป็น x กับ y นะคะพอเห็นตรงนี้ปุ๊บนะคะอย่างแรกเลยนะคะ รับค่าจากผู้ใช้แสดงว่าใช้คำสั่ง input นะคะแล้วก็รับเป็นจำนวนเต็มด้วยนะคะรับเป็นจำนวนเต็มด้วยแสดงว่าต้องเอา int นะคะฟังก์ชัน int มาครอบ input เอาไว้นะคะอ่ะนี่คือจำนวนเต็มนะคะแล้วก็รับมาสองค่าค่ะคือ x กับ y นะคะเพราะนั้นมันต้องได้เป็นสองตัวแปรนะคือ x กับ y นะคะอ่ะเราก็เริ่มดูที่บรรทัดนี้ก่อนก็ได้นะคะแล้วเราก็มาเขียนก่อนเลยนะคะอ่ะลูกอาจจะทำการ copy นะคะ copy ในส่วนนี้มานะคะแล้วก็มาใส่โน้ตเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้นะคะ อ่านะคะอันนี้คือคอมเมนต์ในภาษา Python นะคะอ่าทีนี้นะคะเราก็จะมาเขียนในบรรทัดนี้กันเลยนะคะด้วยคำสั่ง input ค่ะนะคะก็จะเป็น x ใช่ไหมคะเท่ากับนะเราก็รับเป็นจำนวนเต็มเนาะแปลค่าที่รับมาเป็นจำนวนเต็มนะ อ่ะใส่ input นะคะ input เพื่อการรับค่าจากผู้ใช้นะอ่ะเราก็อาจจะบอกว่าอาจารย์ขอพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ enter x นะคะนะอย่างนี้นะคะเนี่ยหนึ่งตัว นะนี่คือหนึ่งบรรทัดในการรับค่า x จากผู้ใช้ทีนี้เขาบอกรับสองค่าก็คือ x กับ y เรา copy x มาเลยนะคะแล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะคะให้เป็นอีกตัวแปรหนึ่งก็คือ y จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ยังไม่ต้องรันผลก่อนก็ได้นะไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้วตรงนี้นะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ก็มาดูที่โจทย์ บรรทัดถัดมา ถ้า x เอาไปคูณกับสอง นะคะถ้า x เอาไปคูณกับสองแล้วมากกว่าสิบนะคะ มากกว่าสิบนะคะ x คูณกับสองนะมากกว่าสิบและนะคะอ่าและนะคะเศษของการหาร y ด้วยสามเอาที่เศษนะคะนะ ถ้ามากกว่าหนึ่งนะคะถ้าทั้งสองกรณีนี้นะคะเป็น true นะคะอ่ะเราก็จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อมานะเพราะนั้นก็ copy อันนี้ไปนะคะ เพื่อเราจะได้เขียน if นะบรรทัดถัดมาเราก็ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะอย่างนี้นะเราก็มาตั้ง if เลยนะคะเพราะนั้นตั้ง if มานะคะ x คูณสองค่ะนะ x คูณกับสอง มากกว่าสิบ นะคะ ต้องเป็น true นะคะถึงจะทำนะ และก็คือ and นะคะ เศษของการหาร y ด้วย สาม เอาที่เศษการหารใน Python มี สาม แบบนะ มีหารปกติ มีหารเอาจำนวนเต็ม แล้วก็มีหารเอาเศษนะคะ หารเอาเศษใช้สัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์จำได้นะคะ หารด้วย สาม แล้วถ้าเศษมันมากกว่า หนึ่ง นะคะ ถ้าเศษมากกว่า หนึ่ง ให้ทำอะไรต่อมาก็ว่าไป อย่าลืมปิดด้วยโคลอนนะคะ เวลาเขียน if นะ อย่าลืมปิดด้วยโคลอนนะคะ ทีนี้ทำอะไรบ้างนะคะ พอเราปิดโคลอนปุ๊บ เราเคาะ enter ลงมาเนี่ย มันจะย่อหน้าให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ การย่อหน้าเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเป็นคำสั่งที่อยู่ในกรณีของ if นี้นะคะ ถ้าไม่ได้ตกอยู่ใน if นี้ก็จะไม่ไม่ทำการใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นการย่อหน้าเนี่ยมันมีความหมายนะคะใน Python นะ ก็อย่าอย่าย่อหน้าไปสเปะสปะ มันจะ error นะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าเขาให้ทำอะไร อย่างแรกเลยให้เพิ่มค่า y ไปอีก สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นลูกจะเขียนว่า y เพิ่มไปอีก สิบ เพิ่มคือบวกนะคะ จากที่อาจารย์ตรวจมาก็จะเจอว่าการคำนวณโดยพื้นฐานเนี่ยของนักศึกษายังไม่คล่องนะคะ เพราะฉะนั้นต้องต้องไปซ้อมให้มากกว่านี้นะคะอ่ะนะการเพิ่มเพิ่มค่า y ไปอีก สิบ ก็แสดงว่า y บวก สิบ เนาะเขียนอย่างนี้นะคะ เขียนให้ชินเนาะเขียนอย่างนี้นะใน Python นะคะ เราจะทำการคอมเมนต์เอาไว้นะคะอ่ะว่ามันก็เท่ากับว่า y เท่ากับ y บวก สิบ เหมือนกันนะคะ นี่เหมือนกันนะ เขียนอย่างนี้ได้เหมือนกันเนาะอ่าเขียนไปห่างๆก็ได้นะ คอมเมนต์นะคะอ่าบรรทัดแรกจบไปนะคะทำคำสั่งถัดมาด้วยนะคะ เพิ่มค่า x อีก สอง เท่าตัวนะคะอ่าแสดงว่าการบอกว่า สอง เท่าตัวมันคือการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราเห็นโจทย์เนี่ยนะคะนักศึกษาต้องสามารถที่จะเหมือนกับวิเคราะห์โจทย์ได้อะค่ะว่าคำพูดอย่างเงี้ยนะคะมันมันหมายความว่าอะไรนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ x คูณสองเนาะเป็น สอง เท่านะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการแสดงผล x กับ y ออกมา อันนี้ก็ง่ายนะคะ ก็ print นะคะ print x กับ y นี่แหละนะอ่ะ print x กับ y อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือเราทำให้สวยหน่อยเนาะเราก็อาจจะมีการใส่ตรงนี้ว่า x เท่ากับอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ด้วยเนาะอ่ะว่า y เท่ากับอย่างนี้นะคะ เอาง่ายๆเนาะได้ไหมคะนะอ่ะเสร็จแล้วเราก็เซฟซะนะคะ แล้วก็รันผลค่ะ รันผลอ่ะใส่ค่า x นะคะอ่ะให้ค่า x เป็น สาม ให้ค่า y เป็น ห้าอ่ะนะคะ ก็ต้องดูอะค่ะว่ามันตกในเงื่อนไขนี้ไหมนะคะ ก็เช็คดูว่าตกในเงื่อนไขไหมนะคะ ถ้า x ถ้าจะทำยังไงล่ะให้มันให้มันสามารถทำงานตรงนี้ได้นะคะ ก็เช่นว่าทำยังไงให้ x คูณคูณสองแล้วมันมากกว่าสิบนะคะ เพราะฉะนั้น x เราอาจจะให้เป็นหก นะอ่ะแล้วทีนี้ทำยังไงให้มันให้ y หารสามแล้วเหลือเศษมากกว่าหนึ่ง อาจจะเป็นห้าเนาะเอาใหม่เนาะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้นะรันใหม่นะคะ ให้ x เป็นหก ให้ y เป็นห้า เห็นไหมคะนะพอ x เป็นหก y เป็นห้ามันก็จะตกอยู่ในเงื่อนไขนี้นะคะว่าหกคูณสองมันมากกว่าสิบ และ ห้า หารด้วยสามเศษมันมากกว่าหนึ่งก็คือเศษเป็นสองนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำการดำเนินการตามนี้นะคะก็คือเพิ่มค่า y ไปสิบแล้วก็เพิ่มค่า x ไปสองเท่านะคะแล้วก็ทำการปริ้นค่า x กับ y ตัวใหม่ออกมานะคะ